สวัสดีค่ะ วันนี้รายการตะลอนยัดห่าช่วงตะลุยตลาดตะเลิด วันนี้เจ๊กันมายืนอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล อำเภอโนนแดงค่ะ ไปไปเดี๋ยวเจ๊กันจะพาไปดู เพิ่งมาโนนแดงครั้งแรก ช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามค่ะ ตอนนี้เจ๊กันมาถึงก็บ่ายสามยังร้อนอยู่เลยพ่อค้าแม่ค้าก็ยังออกมาไม่เยอะ เดี๋ยวเจ๊กันจะพาดูเดี๋ยวเจ๊กันจะไปงานต่อไงไป อันนี้ข้าวเหมาบ้านใช่ไหมคะ เออ แบบผสมแล้วแบบเขียวก็แบบ ธรรมดา น่ากินเธอ ข้าวเหมา นี่ค่ะกระบกค่ะเม็ดกระบก มะเหลี่ยมมือฟกกระบกมือขาดคนเฒ่าเขาบอก กว่าที่ได้มานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ธุระ นี่ปลาช่อนแดดเดียวหรือปลาช่อนย่างเนี่ย ปลาช่อนย่างเนี่ยว้ายปลาช่อนโนนแดงตัวใหญ่เถอะเฮ้ย โอ้ โอ้ยแม่ปลาไหลเนี่ย ขายยังไงนี่ โลสองโลยเป็นตาก็เป็นตาซื้ออยู่ดอกดิมะขามเปียกดูเถอะเอาอันนี้กบอีก กบขายไงแม่ ร้อยยี่สิบ นึกว่าแต่แบบเอากบไปเอาตังมา <laughs> ทุกตลาดต้องมีค่ะ อันนี้ปลาจ่อมโนนแดง เออน่ากินเลยสี สีสันน่ากินแท้ นู่นปลาจ่อมกุ้ง ขายอะไรคะ
ปลาส้มจ้า
ส้มปลาส้มเอาทำไมเป็นก้อน
เนื้อมันจะมีแต่เนื้อ
เอาเอาแต่เนื้อมันเลยใช่ไหมโอ้เฮ้ยอ๋อปลาส้มเป็นก้อนๆเออเพิ่งเคย
จ้าแบบหัวก็ทำแต่ว่าวันนี้ทำไม่ทัน
โอ้แล้วแล้วเอาไปต้องเอาไปทอดอะไรไหมหรือ
เอาไปทอดก็ได้จ้า
หรือจะกินดิบๆก็ได้ แล้วแต่เนาะ โอเคครับ ชิมอะไร
ก็นั่งยิ้มแล้วว่าเห็นมาโนนแดง
มีเคยดูไหมน่ะ เคยดูเจ๊กันไหม นี่
เห็นมาแต่ไกลก็จำได้เลย
ธุ นะธุระ นี่ส่วนมากก็จะเป็นข้าวแกงนะคะ อาหารสำเร็จรูปนะคะ
ไม่ดูที่รู้ว่าแกพูดธุระ
นี่อืม ปากดีไหมคะแถวนี้เฮ้ย
ดูเต้นดูบอกว่าดูธุระอะไรอย่างนี้
เจอแล้วค่ะกะหรี่โนนแดง
เจ้าเดียวค่ะ
มีอยู่เจ้าเดียวด้วย ไม่มีใครแย่งลูกค้าเลยเนาะแม่เนาะ
ขายดีด้วย
พูดถึงกะหรี่ปั๊บนะจ๊ะ มีหลายไส้แท้ๆ
ร้านยายม้วยมาเลยค่ะนนแดง
นี่ก็จะเป็นด้านในตลาดสดค่ะ มีใครเคยดูเจ๊กันขอเสียงหน่อยค่ะ อืมโอ้ตายนะ แม่ค้าตลาดสดโนนแดงคือจะไม่มีหนีกันดอกอารมณ์ดีแท้ๆเฮ้ย อะไรอยู่ดูอะไรอยู่ดูที เฮ้ย เอฟ ซี เจ๊กันเนี่ย ขาย ขายกับข้าว โอ้ขายกับข้าวรถเล่ก็มาเอาของไปทำกับข้าวขาย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆ อันนี้ไก่ค่ะ พอไข่อพอมันไข่แล้วใช่ไหมล่ะ เขาก็ข่า อันนี้ไข่ นางก็
เจ๊กันทำไมมาโนนแดงได้แล้ว
อ่ะทำไมจะมาไม่ได้ฉันมีรถ เออทั่วเคยได้เดินตัดทุ่งมันนี่
ไม่
น้ำตับโนนแดงโอ้ยเขาหลอกเคเลดีแท้ๆเฮ้ย อ่ารสชาติจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะน้ำตับแต่ละพื้นที่เนาะความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย เจ๊กันไปอำเภอไหนเจ๊กันชอบซื้อน้ำตับเพราะว่ามีทุกอำเภอแต่รสชาติก็จะไม่ไม่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อะไรถ่ายรูปนี่
เขาก็ถ่ายดึงว่าคนงามมานะ
รูปละร้อย
หาเฟซฉันนี่ตลอด
นี่ น่ารักแต่ไว้ขายหมูนี่
ขายหมูขายอันไส้กรอก
อืม สายใส่กรอกน้ำตับกากหมู
ใช่
นี่ปลาดุกโนนแดงค่ะมีแต่ปลาดุกใช่ไหมคะ ปลานิลก็มี โอ้ ตัวใหญ่ดีเลย นี่อันนี้โอ้โหหอยนองแดงเฮ้ย หอยนองแดงใหญ่มาก อันนี้ขายทุกวันไหมคะนี่หมูปิ้ง ทุกวันนะตอนเย็นหรือตอนเช้า
ตอนเช้าตอนเย็นเลย
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย เออขยันว่าพ่อค้าน่ะเป็นเมียเธอเว้ย ค่ะสำหรับวันนี้รายการตะลอนยัดห่าช่วงตะลุยตลาดตะเลิดนะคะวันนี้เจ๊กันขอขอลาพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเทศบาลโนนแดงไปก่อนนะคะวันนี้ไปตลาดไหนต่อเดี๋ยวเจ๊กันจะบอกนะคะถ้ามีโอกาสก็จะไปให้มาครบทุกตลาดทุกอำเภอวันนี้ก็ขอให้พ่อค้าแม่ค้า ตลาดสดโนนแดงนะคะ อ่าค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงว่าแล้วก็ไปแหละธุระ เอานะคะก่อนจะไปเอาขอเสียงพ่อค้าแม่ค้าโนนแดงหน่อยค่ะ อารมณ์ดีกันเถอะเว้ยไม่มีหนี้กันดอกดูเชิงแล้วนี่ไม่รู้จักทุกข์กันดอกฮะ